สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อกันหน่อยนะครับจริงๆไม่ได้พูดถึงภาพยนตร์หรอกนะครับจะพูดถึงผู้กำกับ นะหลังจากที่ผมทำไปคลิปหนึ่งแล้ว คลิปที่แล้วนั้นผมก็ต่อว่า ก็สมน้ำหน้านายกเศรษฐาทวีสินและก็สมน้ำหน้าทั้งคณะนะครับที่ไปเหมาโรง ไปดู เรื่องสัปเหร่อนะครับ แล้วก็มานั่งพินิจพิจารณาแล้วนะครับปรากฏว่า จริงๆแล้วก็ต้องเห็นใจ นายกเศรษฐา เห็นใจรัฐมนตรีทั้งหลายแหล่นะครับที่พยายามจะ บูม ภาพยนตร์นะครับแต่ปรากฏว่าภาพยนตร์มันดังไปแล้วไง มันทะลุสามร้อยล้านไปแล้วในช่วงนั้นตอนนี้ก็เป็นเจ็ดร้อยล้านไปแล้ว แล้วก็ปรากฏว่า ช่วงที่ก่อนที่นายกจะไปนะ ก็มีการไปสัมภาษณ์ต้องเตนี่แหละครับ ต้องเตก็บอกว่าดีใจ ดีใจที่นายก และคณะให้เกียรตินะครับผมว่าไอ้หมอนี่นะ มันสมควรที่จะเป็นผู้กำกับ มันสมควรที่จะอยู่ในวงการภาพยนตร์นะครับ เพราะมันเป็นมนุษย์สองซิม วันหนึ่งพูดอย่างอีกวันหนึ่งพูดอย่าง แล้วตอนนี้มันก็ คิดว่ามันแน่แล้วไงคิดว่ามันเจ๋งแล้วไง หนังฉายได้เจ็ดร้อยล้านมันก็ต้อง ได้แบ่งเป็นร้อยล้านแหละเนาะ มันก็ลำพอง เขาเรียกว่าถ้าเป็นไก่ก็ลำพองขนไงว่ากูแน่ ผมจะบอกให้ต้องแต่ ไอ้เงินพวกนี้มันจิบจิบนะเว้ย มีได้ก็หมดได้นะเว้ยถ้ามึงใช้ไม่เป็นน่ะ แล้วมึงอย่าลืมกำพืชตัวเองว่ามาจากไหน ไปขอร้องไปขอเงินไปขอทุนใคร และที่มึงมาด่า ว่าเขามาถ่ายรูปกับมึงอ่ะ แล้วเขาก็มาเกาะกระแสแล้วเขามาพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ กูจะบอกมึงให้นะต้องเตคนระดับนายกเศรษฐา คนระดับคุณอุ๊งอิ๊ง ซึ่งเขาเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะเขาคงไม่โง่เขาไม่คงไม่ควายแบบที่มึงคิดหรอกนะ ไม่อยากจะด้อยค่ามึงนะมึงก็เป็นแค่ผู้กำกับมึงก็อยู่ในวงการมายานะ มึงทำอะไรให้ชาติให้แผ่นดินให้บ้านเมืองมั่งวะสิ่งที่มึงทำนี่มึงไม่ได้ทำให้ชาตินะมึงทำให้ตัวมึงเองนะ เงินก็เข้ากระเป๋าของมึงเองก็โอเคมันเป็นธุรกิจไง ขาดทุนมึงก็ขาดทุนไงกำไรมึงก็กำไรก็ไม่ได้เกี่ยวกับชาติเกี่ยวกับแผ่นดินอยู่แล้วอะ แต่อยากจะบอกให้การพูดแบบนี้และการพูดด้อยค่านายกการพูดด้อยค่ารัฐบาล คิดว่ามึงจะเจ๋งเหรอ หรือครั้งหน้ามึงจะลงสสพรรคก้าวไกลเหรอ อะ ตอนมึงขึ้นเวทีสามนิ้ว โอเคก็มันเป็นอุดมการณ์มันเป็นรสนิยมของแต่ละคน แต่หลังจากนั้นมึงก็มาขอโทษ อ่ะ แล้วพอมึงดังดังดังทะลุคือเจ็ดร้อยล้านมันไปขึ้นไปกว่านี้แล้ว แล้วตอนนี้มึงก็มาพูดอีกอย่างหนึ่ง ตกลงมึงคืออะไรวะหรือมึงเป็นมายาวะ หรือมึงต้องการจะสั่งสอนรัฐบาลจะต้องการสั่งสอนพรรคเพื่อไทยวะ ก็ไม่เข้าใจ ทำเป็นน้อมแนมใส่กางเกงขาดขาดเสื้อขาดขาด ไอ้นั่นมันเป็นเป็นคอนเทนต์ของตัวเอง มึงก็คงไม่แต่งตัวอย่างนี้ไป นั่งรถเมล์ ไปนู่นไปนี่หรอกมั้งมึงคงไม่แต่งตัวอย่างเนี้ย ไปแดกข้าว ในร้านอาหารในภัตตาคาร ในร้านดังๆหรอมั้งคงไม่หรอมั้ง ถ้ามึงกล้าทำแบบนั้นแล้วมึงต้องไปคนเดียวนะก็ถือว่ามึงสุดยอด แต่ตอนนี้มึงไปได้แล้วมึงจะแก้ผ้าก็ไปได้มึงดังแล้วไง แต่จะบอกให้นะดังมันก็มีดับนะเว้ยแทนที่มึงจะ เอาโอกาสนี้นะ ซึ่งมึงโด่งดัง ไอทีวีทุกช่องรายการทุกช่องเอามึงไปออก ถ้ามึงพลาดเมื่อไหร่นะเขาก็เอามึงไปยำนะเขาไม่ได้มาเอออห่อหมกอะไรกับมึงหรอกนะ จะบอกให้และที่มึงไปพูดอย่างนั้นปรากฏว่า หนึ่งในนั้นแม้จะไม่ได้ไปพร้อมกับนายกนะ ไปก่อนนายกนะ ก็เป็นรัฐมนตรีแล้วก็สสพรรคภูมิใจไทยนะ ซึ่งก็มีคุณอนุทินชาญวีรกูลไปด้วยนะก็แสดงว่าคุณอนุทิน ก็ไปสร้างภาพเหมือนนายกหรือเปล่า ต้องแต่ หรือมึงด่าเฉพาะคณะของนายกมึงไม่ด่าคณะของคุณอนุทิน แล้วมึงรู้ไหมคนที่ให้ตังมึงอ่ะ เป็นสสพรรคภูมิใจไทยนะที่คุณอนุทินเขาไปไปเพราะ ไอ้สสพรรคภูมิใจไทยนะเว้ย เข้าใจปะ เออ มึงลองย้อนกลับไปดูพิมพ์ริพายนะในช่วงที่ อดีตนายกทักษิณเขาพูดถึงนะเขาพูดถึงในเรื่องที่ดีด้วยนะเขาพูดชื่นชมด้วยนะการที่พิมพ์ริพายไปทำประโยชน์นะนะ พิมพ์ริพายแม่งออกมาด่าเขาตอนนั้นมันอหังการไงมันนึกว่ามึงแน่ไงมึงนึกว่ามึงรวยไง มึงนึกว่ามึงโหมึงก็ลืมกำพืชเหมือนกันแหละ นะ ออกมาด่าเขาโอ้โหอย่ามายุ่งเขาอยู่ต่างประเทศอยู่อะไรโอ้โหพูดเป็นต่อยหอยเลย เขาไม่ได้ว่าอะไรมึงเลยนะพิมพ์ริพาย แล้วเป็นยังไง เป็นยังไง <laughs> ชีวิตมึงอย่าพลาดละกันทำความดีมึงก็ทำไปอย่ามาอ้างนะพิมพ์ริพายอยากทำบุญอยากทำนู่นอย่ามาอ้าง อยากทำบุญมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันกับการเมือง อะ ทำไมเขาชื่นชมมึงไม่ได้หรือไง เขาเป็นใครนายกทักษิณ อดีตนายกทักษิณแล้วมึงเป็นใครโอเคผมไม่ได้คิดว่าจะด้อยค่าอะไรหรอกนะ แต่คือพูดด้วยความเป็นดูเขาไม่ได้ด่ามึงนะ เราจะบอกให้กระบวนการทั้งหลายนะคนที่ชื่นชม นายกทักษิณนะพวกเสื้อแดงก็ไม่ได้ไป ทำอะไรพิมพ์ริพายนะเว้ย ก็ไม่มีอะไรมีนิดๆหน่อยๆเองมึงก็วอนหาเรื่องแล้วจะบอกให้ เพราะคนที่ซื้อของมึงนะพิมพ์ริพาย ก็เป็นแฟนคลับคุณทักษิณเป็นแฟนคลับพรรคเพื่อไทยเป็นพวกเสื้อแดงนะเว้ยที่ซื้อของมึงอะนะ กรณีเดียวกันคนที่ไปดูสัปเหร่อนะ ก็เป็นคนที่เขาชื่นชมคุณเศรษฐาอุ๊งอิ๊งชื่นเป็นพวกเสื้อแดงนะเว้ยที่ไปดูสัปเหร่อนะ แล้วมึงมาด้อยค่าอย่างนี้เหรอ แต่ละผมผมไม่ได้ดูหรอกแล้วผมก็ไม่ให้ความสำคัญแล้วผมก็ไม่อยากดูด้วย ผมก็คิดว่ามันคงไม่เท่าไหร่หรอก มันก็กลายเป็นปลุกกระแสสร้างกระแสไป ผมก็ไม่ได้ให้ราคาหรอกสัปเหร่อ นะตอนนี้ก็มาหนังธี่หยด แม่งก็ดังก็ได้เป็นร้อยล้านเหมือนกันไม่ใช่เหรอ อ่ะ คราวนี้เขาก็ซวยไปด้วยเลยไม่มีใครกล้าไป ปิดโรงหนังดูหรอกเพราะมึงอ่ะทำให้เขาซวยไปด้วย แล้ววงการภาพยนตร์ รัฐบาลก็ต้องคิดดูก่อนแล้วว่าจะสนับสนุนใคร นึกออกปะ ต้องสนับสนุนคนที่แม่ง คนที่แม่งเจ๋งจริงๆจะบอกให้อย่างสนับสนุนท่านมุ้ยอย่างเงี้ยที่ทำเรื่องพระนเรศวรทำเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างเงี้ยสนับจริงแล้วนะเขาเป็นหนังฟอร์มใหญ่แล้วเขาก็สามารถไปสู้กับต่างประเทศได้ สัปเหร่อจะสู้กับใครได้วะ มันก็เป็นหนังชีวิตเป็นหนังผีธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง คือการที่ไปเขียน ไปชื่นชมไปอะไรมันก็เป็นการเขียนไง คือจะชื่นชมอะไรก็ได้อะ มันเป็นการเขียนมันเป็นละครน่ะแล้วของจริงมันเป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เออมันดีขนาดไหนก็ไม่รู้อ่ะคนไปดูแล้วได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้นะเพราะผมไม่ได้ดูผมก็วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้แล้วผมก็ไม่คิดว่าจะดูด้วย ครับจะดูตามกระแสผมก็ไม่ดู นะผมก็ไปดูไม่ใช่ผมไม่ดูหนังไทยนะหนังไทยผมไปดูไอ้หนังรักๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหลายต่อหลายเรื่อง มันน่ารักมากหนังพวกนั้นที่มีพระเอกนางเอกพระเอกสวยหล่อๆนางเอกสวยๆอะไรดูแล้วมันก็เจริญหูเจริญตามีหลายเรื่องนะที่ผมไปดูเป็นหนังความรักเนี่ย แล้วดูก็ได้ประโยชน์นะ ประโยชน์เพราะว่าคนที่ไปดูก็จะได้เอามุมมองนั้นกลับมาใช้กับตัวเองในเรื่องความรักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยโอ้มีหลายเรื่อง ในเรื่องเกี่ยวกับที่เป็นครู ไปสอนเด็กต้องนั่งเรือไปเป็นหมู่บ้านหนึ่งนะครับ นะแล้วก็มีผู้หญิงครูผู้หญิงสอนอยู่ก่อนแล้วก็ทิ้งบันทึกไว้แล้วก็กลับมาไอ้ครูผู้ชายก็ไปสอน แล้วก็ไปอ่านบันทึกแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวมันเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาไอ้เนี่ย น่าจะสนับสนุนน่าจะให้รางวัลไอ้เนี่ยแม่งเจ๋งมากๆเลย ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่าเจ๋งกว่าสัปเหร่อหรือเปล่านะ ก็เลยอยากจะบอกว่านะ โอกาสมีมาถึงมึงแล้วนะมึงเป็นคนธรรมดาธรรมดานะอยู่ๆมึงฟุก ฝีมือหรือฟุกก็ไม่รู้ว่าก็เรื่องของมึงแหละ แล้วมึงก็รวย แต่คนอื่นก็ไม่เห็นมีใครได้ประโยชน์กับมึงเลยพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์กับมึงไหม จากหนังเรื่องสัปเหร่อเนี่ยได้ประโยชน์อะไรปะ อ่ะ เออเอาดูตรงนี้ดีกว่าคนนี้ก็ดังก็เก่งคนนู้นคนนี้ก็ไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์แล้วแม่งก็เอาจากจิตใต้สำนึกตัวเองออกมา มาด้อยค่า นายกเศรษฐาเขา ก็ดูละกันดูกันยาวๆแล้วกันหนังชีวิตแหละนะ มึงก็ไม่ต้องออกมาขอโทษขอหาเหวอะไรหรอกผมปิดไปแล้วไม่ต้องหรอก มึงก็ดันไปเลยมึงก็ด่ารัฐบาลไปเลยด่าไปสุดๆเลย อ่ะ ด่าไปเลย นะเชียร์พรรคก้าวไกลไปเลยด่าเชียร์ไปเลยเชียร์ไปเลย นะ วันนี้ก็อยากจะมาวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้นะครับเพื่อที่ให้ เพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ได้ฉุกคิดด้วยนะครับใครจะชอบผมไม่ชอบผมมันก็ไม่ได้เรื่องของผมมันเป็นเรื่องของคนฟัง คนดูผมก็เสนอในแนวคิดแบบนี้ผมจะบอกให้ว่ามีคนคนหนึ่งคิดแบบผมเนี่ยผมคิดแบบนี้อ่ะ เข้าใจป่ะ คือจะถูกใจไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรอย่างผมขยี้พระพยอมผมคิดของผมอย่างนี้อ่ะ เออคุณว่าพระพยอมดีคุณก็เชียร์มาสิ คุณก็คอมเมนต์มาสิ เออ คุณบอกคุณถือนับถือพระพยอมอย่างไรหนึ่งสองสามห้าคุณก็บอกมาสิ คุณบอกว่าเฮ้ย นับถือพระพยอมนะกูไม่ดูมึง ไม่ได้ไม่ได้อย่าพูดอย่างนี้ ใจเกลียดจะโกรธก็ห้ามไม่ดูผมต้องดูนะครับดูแล้วก็เข้ามาด่าถึงจะถูกต้อง เอาจริงไอ้การที่ ไม่ดูโอ้โหมัน มันไม่ได้ครับ มันเป็นความพ่ายแพ้นะคือไม่ถูกใจแล้วก็ ไม่ดูไม่ใช่ไม่ถูกใจก็ต้องดูแล้วคอยจับผิดมันว่ามันพูดอะไรผิดอีกกูได้ด่ามึงอีกนะอย่างนี้ดีกว่ามันดี นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพายุมพลนะครับเดี๋ยวจะมี ทอดกฐินวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้นะ ด้านหลังนี่ก็เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องอยู่ข้างหลังนะครับเป็นที่เก็บกระดูกนะครับที่นี่เขาทำเป็นระเบียบสวยงามมาก จริงๆนะ อ่ะยังไงก็ตามมาซื้อหนังสือผมก่อน หนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับ หนังสือเล่มนี้นะครับผมเขียน ตั้งใจเขียนนะครับแต่คงไม่เป็นเล่มสุดท้ายของชีวิตหรอก เพราะว่ายังไม่ตายไงก็อาจจะเขียนต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแต่เล่มนี้ ปีนี้ผมจะขายให้ได้หนึ่งหมื่นเล่ม นะเพื่อเอาเงินเข้ากองทุนอิสรพลไปดูแลผู้ยากไร้ แล้วก็ผู้ด้อยโอกาสจริงๆนะมีเรื่องราวที่อยากจะทำเยอะมาก ขาดอย่างเดียวขาดเงิน เอาจริงๆขาดเงิน เพราะฉะนั้น ก็เลยต้องระดมเงินก็ขายหนังสือนี่แหละครับ เงิน จะได้เยอะนะมันก็จะได้ช่วย คนได้เยอะช่วยหมาได้เยอะนะก็เท่านั้นเองความคิดของผมไม่มีอะไรมากมายครับ รวบรวมเรื่องราวต่างๆขององค์เทพทั้งหลาย นะอยู่ในนี้หมดเลย มีรายละเอียดเยอะมาก นะมีพิธีขอขมาพิธีบนบานศาลกล่าวอยู่ในนี้ เนื้อเนื้อเน้นๆนะ ลองไปซื้อไปอ่านดู สมควรจะไปอยู่ที่บ้าน อยู่ห้องพระหรืออยู่หิ้งพระหรืออยู่ในรถก็ได้นะไว้อ่านเล่น ตอนที่นั่งรอใคร นะครับอย่าซื้อเล่มเดียวนะครับน่าจะซื้อเยอะๆไปเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคน เจ้านายเพื่อนร่วมงานลูกน้องคนที่รักนับถือ นะ ซื้อไปฝาก ปีใหม่ นะครับผม แล้วก็บอกผมว่าจะไปฝากใครเดี๋ยวผมจะเขียนให้แล้วก็เซ็นชื่อไปให้ครับ ติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทางไลน์และก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผม ฟังผมจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยครับนาทีเดียวจับเวลาไปแล้วนาทีเดียว เท่านั้นเองนะครับมีพระพุทธิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคซึ่งลุงจ่าครับจ่าสิบเอกดรทวีบุญเกตเป็นผู้สร้างท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติ ท่านเป็นปูชนีปูชนียบุคคลของพิษณุโลกครับ แล้วก็ มีน้ำหอมสายมูครับยี่ห้อมนตราหอมรันจวนใจมากๆเลยทีเดียว แล้วก็มีกระถางแคนตันครับซึ่งสวยงาม มากๆแล้วก็มีกล้วยตากบางกระทุ่ม มีกล้วยกวนมะพร้าวกวนมะขามกวนบ๊วยสามรสแล้วก็มะเขือเทศอบแห้งนะครับในลอยกระทงปีนี้ที่สวนชมน่าน ผมจะไปออกบูธ ถ้าอยู่ในพิษณุโลกอยู่ใกล้เคียงก็ไปอุดหนุนไปพูดคุย กันได้ครับ วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจช ชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ